สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก สวัสดีนะครับกับวันเข้าพรรษานะครับวันนี้ก็หลังจากเพื่อนๆได้หยุดกันมายาวนานนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาทานที่ร้าน ยืนพื้นนะครับเป็นร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับที่มีขายมายาวนานคู่กับตลาดพรานกมาเลยนะครับเพื่อนๆทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับคือเขาทำได้สะอาดสะอ้านน่าทานมากๆเลยนะครับและน้ำซุปนะครับเข้มข้นหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ แถมยังมีทีเด็ดนะครับเป็นหมูกรอบ หมูกรอบที่นี่ผมให้หนึ่งในดวงใจเลยนะครับหมูกรอบอร่อยมากๆสามารถสั่งแยกได้เป็นจานนะครับว่าเอาหมูกรอบ เป็นหมูกรอบเปล่าๆนะครับ1จานนะครับเพื่อนๆหมูกรอบอร่อยมากเลือดนะครับเด้งๆนุ่มๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับถ้วยหนึ่งนะครับพิเศษ70 บาทนะครับปัจจุบันนะครับธรรมดา60พิเศษ70นะครับเพื่อนๆอิ่มอร่อยแน่นอนนะครับเส้นเขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับคือเอามาต้มกับใบเตยหอมๆนะครับเวลาทานมันจะได้กลิ่นหอมนวลได้คุณค่า ทางสารอาหารเลยนะครับเพื่อนๆ ใบเตยนะครับก็มี สรรพคุณนะครับช่วย ย่อย ช่วยเจริญอาหารนะครับ หนึ่งจานก็เครื่องเน้นๆแบบนี้นะครับชามใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมสั่งมาเป็นพิเศษนะครับ70 บาทนะครับเพื่อนๆใส่พริกไทยไปเน้นๆ ทางร้านนะครับเครื่องปรุงนะครับก็สะอาดสะอ้านใส่ใจในขั้นตอนทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือขั้นตอนกรรมวิธีการทำนะครับและจัดร้านความสะอาดเอาไปเต็ม10เลยนะครับเพื่อนๆความสดอร่อยโอ้โหดูครับเพื่อนๆเครื่องในเครื่องนะครับ1จานนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ ทีเด็ด ของร้านนะครับคือ หมูกรอบอย่างแน่นอนนะครับมีหมูกรอบหมูสดแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นตัวเลือดหมูไส้หมู หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับเครื่องในที่นี่นะครับมีแต่ไส้หมูนะครับเพื่อนๆอ้ออีกอย่างนึงนะครับคือตับนะครับเครื่องในกับตับ เครื่องในก็จะมีแค่ตับกับไส้นะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับแล้วก็เลือดหมูนะครับ เต้าหู้นุ่มอร่อยหอมมากๆสดๆใหม่ๆขนาดไข่ของทางร้านนะครับก็ยังเป็นไข่พะโล้นะครับเพื่อนๆโอ้โหน้ำซุปเข้าเนื้อ อร่อยมากๆขนาดไข่ต้มนะครับยังอร่อยแบบนี้นะครับและตัวหมูสดแบบนี้นะครับเพื่อนๆแผ่นใหญ่ๆนุ่มๆนะครับแล้วก็ตัวเลือดเด้งๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวหมูกรอบนี่เป็นพระเอกของทางร้านเลยนะครับแช่น้ำซุปแบบนี้น้ำซุปเข้าไปในเนื้อนะครับหนังๆ โอ้โหรสชาติน้ำซุปมันได้อร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ไส้หมูกับตับหมูนะครับสดๆใหม่ๆไม่มีคาวสักนิดเลยหอมมากๆนะครับดูการจัดร้านนะครับสะอาดสะอ้านนะครับแค่เห็นตรงนี้นะครับก็น่าทานมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆลองมาทานดูนะครับร้านนี้เปิดมายาวนานไม่ต่ำกว่า40 ปีอย่างแน่นอนนะครับอร่อยสดใหม่ทุกวันนะครับเพื่อนๆบริเวณร้านก็สะอาดสะอ้านกว้างขวางมากๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้อยู่ตรงแยกพรานกเลยนะครับเพื่อนๆลองมาทานกันดูนะครับอร่อยสะใจรับประกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปอีกร้านนึงนะครับใกล้ๆกันนี่เอง
ครับมาทานที่ร้านข้าวแกงป้าทวีนะครับ กับข้าวก็จะมีหลายอย่างนะครับทำสดใหม่ทุกวันทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นหมูทอดเป็น3ชั้นทอดแบบหวานและก็แบบเค็มนะครับขีดละ70 บาทครับโลละ700 บาท อร่อยมากๆครับร้านนี้รับประกันเลยครับหมูทอดแบบ ทีเด็ดเลยครับแล้วก็กับข้าวก็จะมีผัด กะเพราปู ปูจ๋า กับข้าวที่นี่ก็จะเป็นราด1อย่าง40 บาทนะครับ2อย่าง50 3อย่าง60 บาท แกงใส่ถุงก็50 บาทนะครับรสชาติดีอร่อยมากๆครับ มากันที่อีกร้านหนึ่งนะครับเป็นชอโภชนานะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ มีแต่หมูนะครับร้านนี้แต่ครบเครื่องมากๆครับทั้งหมูตุ๋นหมูชิ้น หมูเด้ง เครื่องในมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเพาะตับหัวใจ ไส้ทีเด็ดเลยครับร้านนี้ทำได้สดใหม่นะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านน่าทานมากๆครับ แถมมีเอ็นแก้วตุ๋นอย่างเด็ดครับร้านนี้ น้ำซุปที่นี่นะครับเข้มข้นหอมหวานซุปกระดูกหมูนะครับ จะมีแบบน้ำข้นและก็แบบน้ำตกหมูนะครับ วันนี้ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นเกาเหลา เอ็นหมู เส้นเล็กแห้งรวมทุกอย่างนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ราคาที่50 บาทครับพิเศษ60 บาท ถ้าเป็นเพิ่มเอ็นแก้วก็จะเพิ่มอีก10 บาทครับผมเด็ดเลยนะครับของทางร้านก็จะมีทั้งพริกเผานะครับเผามาหอมๆคั่วหอมๆเลยครับ แล้วก็จะเป็นแบบพริกป่นธรรมดานะครับ ของทานเล่นก็จะมีเกี๊ยวกรอบนะครับไส้หมูสับ แล้วก็ตัวกากหมูแคบหมู มีครบนะครับ ขนาดน้ำส้มพริกดองนะครับยังมีความหอม อร่อยแค่เอาแคบหมูไปจิ้มกับน้ำส้มเนี่ยก็อร่อยแล้วครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับเด็ดสะใจเลยครับเส้นที่เนี่ยก็ลวกมาได้กำลังดีเลยนะครับมีความเหนียวนุ่ม หนึบ เคี้ยวเพลินเลยครับ มาถึงขั้นตอนที่รอคอยนะครับ พริกมีความเผ็ดหอมอร่อยมากๆครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำส้ม เพิ่มความหอม ของตัวซีอิ๊วดำโอ้โหมันเป็นเส้นเล็กแห้งที่สุดมากๆครับผม มาชิมกันต่อที่ตัวเกาเหลานะครับ น้ำซุปที่เนี่ยก็ร้อนสะใจเลยครับ จัดของชอบไปก่อนเลยนะครับคำแรกเอ็น นุ่มหนึบกำลังดีเลยนะครับแล้วก็มีความหวานของน้ำซุปเข้ามา ฟินสุดๆเลยนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ผมก็จะไม่ปรุงนะครับรสชาติเขา น้ำซุปเขาดีมากๆครับปรุงแล้วมันเสียรสชาติเสียดายครับ หมูตุ๋นที่นี่น่าจะใช้ตัว คั่วตับนะครับคั่วตับมันจะมีความ หนึบ เด้งๆละมุนลิ้นอร่อยมากๆครับได้รสสัมผัสครบเลยนะครับ มาชิมที่ตัวเกี๊ยวกรอบกันบ้างนะครับเกี๊ยวกรอบทอดสดใหม่เลยนะครับ แผ่นเกี๊ยวกรอบหอมอร่อยมากๆครับน้ำจิ้มก็เด็ดครับ หวานเผ็ด
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีแรงเดินเดี๋ยวเราไปเดินตลาดเล่นกันต่อนะครับไปหาของทานกินเล่น
เปรี้ยวนิดกำลังดีเลยครับ ไส้เป็นไส้หมูนะครับ เน้นๆเลยครับไส้เน้นๆรวมๆแล้วร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ทั้งน้ำซุปเข้มข้นหอมหวานซุปกระดูกหมูนะครับ เครื่องแน่นๆครบเครื่องเลยนะครับร้านนี้เดินตรงมาตรงสี่แยกนะครับก็จะมีร้านขนมอยู่นะครับ ทีเด็ดของผมเลยนะครับถั่วทอดกระปุก
เดินมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับสี่แยกพรานนกนะครับแยกในตำนานเลยนะครับแยกนี้เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตลาดสดกันบ้างนะครับเพื่อนๆเราไปหาทานของอร่อยในตลาดกันครับของอร่อยในตลาดมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเจอผักสดนะครับจานละ10 บาท20 บาทเองนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างนะครับตะกร้าหนึ่งก็10 บาทเนี่ยกะเพรากำละ5 บาทผักบุ้ง5 บาทนะครับเพื่อนๆตลาดนี้ราคาก็จะเบาๆกันอยู่นะครับ ผมมากันที่ร้านนี้นะครับเป็นร้าน ข้าวแช่นะครับเพชรบุรีราคา35 บาทเท่านั้นเองนะครับจะนั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่กล่องกลับบ้านนะครับ น้ำ ตัวข้าวแช่นะครับมีกลิ่นหอมมากเป็นเอกลักษณ์ของขนมไทยๆเลยนะครับเพื่อนๆราคาแค่35 บาทเท่านั้นเองนะครับและมาต่อกันในตลาดนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแผงหมูพะโล้ไก่พะโล้นะครับ ขาย เป็นกล่องนะครับเพื่อนๆกล่องหนึ่งนะครับก็50 บาท60 บาทนะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มเด็ดเป็นสูตรลับแบบโบราณเลยนะครับมีความหอมอร่อยนะครับหวานมันเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับเพื่อนๆหมูก็ ตุ๋นได้นุ่มเนื้อนุ่มหนังหนึบหนึบหวานมันกันเลยนะครับเพื่อนๆและก็ตัวลิ้นหมูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบหมูพะโล้ต้มนะครับ และยังมีทีเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับตลาดพรานกนะครับเพื่อนๆคือร้านข้าวบึ้ม ผัดกะเพราข้าวบึ้มนะครับราคาเพียง20 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆห่อใหญ่มากข้าวให้เยอะมากและกับนะครับให้เยอะมากๆนะครับเหมาะสมกับข้าวเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ากินแล้วมีแต่ข้าวนะครับโอ้ทั้งกับทั้งข้าวให้มาได้เยอะมากและรสชาตินะครับไม่ขี้เหร่อร่อยมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆราคาแค่20 บาทนะครับตอนนี้ก็กินที่ร้านไม่ไหวก็ต้องซื้อห่อกลับมาบ้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โห20 บาทเยอะมากนะครับหายหิวกันไปเลยนะครับทั้งวันหายอยากผัดกะเพราไปเลยนะครับกินแบบนี้ทั้งอร่อยทั้งเยอะนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นซีอิ๊วไก่นะครับ หรือบางคนก็เรียกไก่กระเทียมนะครับเพื่อนๆหอมอร่อยไก่เนื้อนุ่มนะครับกลิ่นกระเทียมกลิ่นซีอิ๊วหอมมากๆข้าวเยอะๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูครับ กลิ่นซีอิ๊วหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระเทียม เจียวสดๆใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นผัดซีอิ๊ว35 บาท ห่อใหญ่มาก ผัดแบบโบราณ เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับผัดซีอิ๊วร้านนี้นะครับผัดได้รสชาติกำลังดีนะครับ หอมกลิ่นควันไฟนะครับร้านนี้จะใช้ตัวถ่านกับฟืนนะครับเพื่อนๆ ผัดสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ส่วนห่อนี้นะครับเป็นผัดไทยนะครับผัดไทยแบบโบราณเลยนะครับผัดไทยสีชมพูสีสวยๆนวลๆแบบนี้เลย
อันนี้ก็ห่อละ 30 บาทนะครับ
และก็จะมีไข่เต้าหู้ถั่วงอกนะครับเพื่อนๆส่วนร้านนี้นะครับเป็นร้านไอศครีมกะทินะครับอยู่ในตลาดสดพรานกนะครับเพื่อนๆร้านนี้จะขายแบบชั่งกิโลนะครับครึ่งโล หรือว่าจะเอาเป็นโลได้หมดนะครับเพื่อนๆโลนึงก็ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ
เอาถ้วยเดียวครับ
กะทิสดๆคั้นใหม่ๆ ปั่นกันตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาตอนเช้าจะเห็น
ครับ
ป้าแกนั่งปั่นสดๆใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับถ้าใครเอาแบบรวมมิตรแกก็จะเลยโรยเครื่องรวมมิตรไปสดๆใหม่ๆเลยนะครับส่วนข้างๆร้านแกนะครับก็จะมีขายขนมหวานนะครับกะละมังนี้เป็นบัวลอยนะครับ บัวลอยเผือกหรือถ้าใครอยากจะทานของแข็งแบบโบราณโบราณนะครับสำหรับร้านนี้มีนะครับแต่ก็จะขายประมาณ ช่วงบ่ายนะครับถ้าเป็นขนมแต่ถ้าเป็นไอติมนี้นะครับขายตั้งแต่เช้ายันเย็น ป้าแกนั่งขายอยู่ตรงนี้แหละครับตักถ้วยหนึ่งก็25 บาทนะครับถ้วยนี้โรยถั่วสดๆใหม่ๆคั่วหอมๆทุกขั้นตอนแกทำเองนะครับเพื่อนๆตั้งแต่คั่วถั่วนะครับและเอาเปลือกออกหอมๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
เอาครึ่งโลได้มา
และไอศครีมแกปั่นเองนะครับปั่นตรงนี้เลยเป็นปั่นแบบโบราณใส่น้ำกะทิ ใส่ น้ำตาลใส่อะไรเนี่ยแกปรุงตรงนี้แล้วปั่นตรงนี้ปั่นสดๆนะครับเพื่อนๆลองมาทานได้นะครับร้านแกเป็นกะทิจริงๆเลยนะครับสดๆกะทิเน้นๆอร่อยมากๆไอศครีมแกปั่นแบบ ยัง ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับมันนวลๆนุ่มๆฟูๆอร่อยมากๆครับหอมหวานมัน แบบฉบับไอศครีมเลยนะครับเพื่อนๆส่วนภายในตลาดนะครับก็จะมีขายทั้งไก่พะโล้เป็ดพะโล้หัวหมู ข้าวแกงนะครับที่อร่อยดังๆก็จะมีข้าวแกงเจ๊ก้าวนะครับ ก็สำหรับของอร่อยในตลาดพรานกนะครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วไว้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนด้วยเพียงเท่านี้นะครับและไว้พบเจอกันใหม่กับช่องจริงจังกับเรื่องแดกกันนะครับสวัสดีครับ อ้อลืมไปนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ